ฉันชื่อกูลิง ชอบเล่นเกมทำภารกิจ เวลาฉันอยู่ในเกม ก็จะมีโลกส่วนตัวของฉันอยู่
จะว่าไปอันดับของเดือนนี้สูงขึ้นกว่าเดือนที่แล้วนะ ถ้าไม่ใช่เพราะนายฉันคงไม่ใช่ราชาหมื่นตาย แต่เป็นราชาไร้ตายแทน
ที่เรียกทุกคนมาวันนี้เพราะมีเรื่องอยากให้ช่วย ถ้าเห็นทลายฟ้าพิฆาตดินปรากฏตัวออกมาให้รีบมาบอกฉันนะ พอดีเลย กำลังอยากจัดการคนอย่างนายพอดี
ไม่ใช่มั้ง ฉันต่างหากเป็นฝ่ายมาหา
นายบอกฉันมาว่านายกำลังแอบทำอะไรอยู่ในเกม
ไม่เลวนะ ที่นั่นเป็นที่ที่ฉันสร้าง AI ขึ้นมา
เรื่องที่นายกำลังทำอยู่ตอนนี้ มันผิดกฎหมายรู้ไหม
ไม่มีใครสนใจเรื่องวิธีการ ขอแค่ฉันทำได้สำเร็จ
นายก็แค่เห็นแก่ตัวและหาข้ออ้าง
ในเมื่อนายมีแผนการสร้างทีมแล้ว งั้นลำพังพวกเราสองคนคงไม่พอ ดังนั้นจะต้องหาคนมาช่วย
แล้วทำไมผมถึงต้องช่วย พวกคุณแค่หลอกใช้ผม เพื่อช่วยเพื่อนตัวเอง
นี่คือความเป็นเพื่อนของฉันกับเขา แต่ขอบอกตามตรง ครั้งนี้ฉันไม่อยากไปสู้กับหลียวน
มือเป็นอะไรอ่ะ
เธอทำอะไร
อย่าบอกนะว่านายป่วย
ส่วนมือของฉันที่เปล่งแสงต้องมีอะไรบางอย่างที่เป็นสาเหตุที่พวกเราร่วมกันสู้ในเกม
เรื่องที่เกิดขึ้นนี้เป็นเรื่องน่าเหลือเชื่อ
หลียวน
ทำไมนายต้องลงมือ
ฉันพูดแล้วนายไม่ฟังโน้มน้าวก็ยังดื้อ ก็คงต้องใช้กำลัง
ดีเลย นายจะเอาใช่ไหม